ครั้งแรก NSX Type S โอ้โห เดี๋ยวพาไปดูคันจริงกันว่าสเปคต่างๆเป็นไงปะลุย
สวัสดีจาก Honda R&D Proving Ground ที่เมืองโทชิกินะครับ วันนี้บินลัดฟ้ามาลองระบบไฮบริด gen ใหม่ของทาง Honda นั่นเองระหว่างที่ทดสอบเนี่ยก็เตะตารถยนต์คันหนึ่งนะฮะซึ่งถือว่าเป็นรถที่หายากมาก
ระหว่าง
ๆ เลย ก็ตามที่เห็นเลยนะครับผู้ชม Honda NSX Type S ซุปเปอร์คาร์สัญชาติญี่ปุ่นที่มาพร้อมการดีไซน์ที่โดดเด่นแล้วก็สมรรถนะที่จัดเต็มจริง
ซุปเปอร์
และที่เด่นไปกว่านั้นนะครับ
จริง
Type S รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผลิตแค่ 350 คันทั่วโลกและที่เห็นเป็นสีเทาด้าน
และนั้น
Gotham Grey ด้วยนะฮะก็มีแค่ 70 คันใน 350 คัน ยิ่งทำให้หายากขึ้นไปรถรุ่นนี้ผลิตเพื่อสั่งลาปีสุดท้ายและก็แรงที่สุดเท่าที่
อีก
Honda หรือ Acura จะผลิตรถยนต์หนึ่งคันขึ้น NSX Type S รุ่นนี้มีการปรับกันชนด้านหน้าใหม่นะครับเพิ่มเติมความสปอร์ตดุดันเส้นนำสายตาเนี่ยเต็มไปหมดโดยเฉพาะในมุมมองตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเท่จริงๆ
โดยมา เลย
ด้านหน้าดุดันขนาดนี้แล้วนะดูโปรไฟล์ด้านข้างกันต่อนะล้อ forged สีดำเงานะสเปค 24535 R19 กับคาลิเปอร์สีแดงสเปคใช้เบรก
สด
Brembo นะครับด้านหน้า 6 pot ด้านหลัง 4 pot และรุ่นนี้นะครับเป็น Honda ที่กระจกมองข้างเนี่ยมีความเพรียวและปราดเปรียวที่สุดอีกหนึ่งคันและที่ขาดไม่ได้เลยคือสติ๊กเกอร์
เลย
Type S บริเวณซุ้มล้อด้านหลังนั่นเองติดตั้งชัดๆ แบบนี้ให้คุณรู้เลยว่าเป็นรุ่น limited จะมีช่องดักอากาศสำหรับตัวหม้อน้ำด้วยเพราะคันนี้เป็นรุ่นเครื่องวางกลางอีกหนึ่งคันที่มองมุมไหนก็มีเส้นสายนำสายตาเนี่ยชัดเจนมากๆและผมคิดว่าเฮ้ยมันก็ดีไซน์สวยมากๆอีกหนึ่งใครมีเก็บในเก็บให้ดีๆเลยนะฮะ350
บริเวณเสา C เป็น Honda อีกหนึ่ง คันเลยแหละ
คันทั่วโลกมุมเฉียงด้านหลัง
เอง
45 องศาเนี่ยเรียกได้ว่าสวยมากๆ แล้วก็เส้น LED Light Guiding เนี่ยพาดยาวเชื่อมต่อกันนะครับโลโก้ Honda ขนาดใหญ่ตลาดอเมริกาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นตัว
สำหรับจริง
Akula ด้านหลังตรงๆเนี่ยนะฮะ
ๆมอง
diffuser ด้านหลังเนี่ยดุดันมากๆจากด้านหน้าแล้วนะครับด้านท้าย
นอก
diffuser เนี่ยก็จะมีการดีไซน์พิเศษที่แตกต่างจากตัว NSX ปกติทั่วไปและแถวๆเครื่องยนต์นะจะมีตัว
และด้วย
plate บ่งบอกว่ารถเป็นคันที่เท่าไหร่ของสายการผลิตนะซึ่งคันนี้เป็นรถต้นแบบนั่นเองก็จะเป็นตัวรหัส 000 สเปคเครื่องยนต์รุ่นนี้จะมาพร้อมเครื่องเบนซิน
0
V6 3.5 ลิตรเทอร์โบคู่พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวสูงสุดเนี่ย600
พละกำลังสูง
แรงม้านะฮะแล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ย667 นิวตันเมตรเลยเกียร์เป็นอัตโนมัติ DCT 9 ขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมระบบกระจายแรงบิด
speed
Sport Hybrid Super Handling All Wheel Drive หรือ SHAWD นั่นเองเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสใกล้ชิดมากๆเลยได้เข้าไปลองนั่งด้วยนะครับวัสดุภายในก็จะเป็นตัวหนังตัดสลับกับตัว Alcantara stitching จะเป็นสีแดงรอบคันแล้วก็มี
แล้วก็ โดย stitching
belt สีแดงซุปเปอร์คาร์คันนี้จะเปิดตัวตั้งแต่ปี
แม้ว่าซุปเปอร์
2022 และแต่ผมมองว่าปัจจุบันมองเนี่ยก็ยังสวยและก็สปอร์ตปราดเปรียวตรงกลางตัวรถจะมาพร้อมปุ่ม
ตรงอยู่
toggle bar ขนาดใหญ่ไว้ปรับตัว Dynamic Mode กับเกียร์ปุ่มกดที่เราคุ้นชินกันดีใน
พร้อม
Honda หลายๆรุ่นที่ขายในปัจจุบันตอนนี้ พอได้สัมผัสครั้งแรกนะก็ต้องพบว่ารถคันนี้มันเตี้ยจริงมันสปอร์ตจริงนะแต่พอเข้าไปนั่งแล้วก็ไม่ได้อึดอัดนะก็สามารถนั่งได้สบายประมาณหนึ่งเช่นเดียวกัน
สุดมาก
เอาเป็นว่ารถในฝันอีกหนึ่งคันนะฮะควรมีเก็บไว้ในคอลเลกชันเลยเพราะว่า limited มากๆ 350 คันทั่วโลกแล้วก็ 70 คันสำหรับสี Gotham Grey รุ่นนี้และนี่คือการสัมผัสคันจริงครั้งแรกของ
ด้วย
Honda NSX Type S สำหรับ Cokey P นะฮะตื่นเต้นมากๆ สวยมากๆเลยแหละคันนี้